สงสารจับใจน้องเดมี่ป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน ลุงทิมพิธาเห็นรีบคอมเมนต์ น้องเดมี่ลูกสาวของแมทธิวดีนและลิเดีย ขวัญใจของใครหลายๆคนที่มีดวงตากลมโต ขนตางอนปากเป็นกระจับที่ดูยังไงก็เหมือนกับตุ๊กตาจริงๆ ล่าสุดทางด้านลิเดียสงสารจับใจน้องเดมี่ป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน ลุงทิมพิธาเห็นรีบคอมเมนต์ โดยทางด้านลิเดียได้โพสต์คลิปขณะที่ลูกสาวน้องเดมี่พ่นยา โดยมีคุณยายช่วยจับไว้ให้ พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Influenza B plus RSV all at the same time สองอย่างเวลาเดียวกันเยี่ยมยอดไปเลย เจ้าแสบหมดฤทธิ์สงสารสุดขีด แต่ต้องฝากคุณยายดูแลก่อนเพราะแม่ติดภารกิจ Impact Arena เสาร์ถึงอาทิตย์นี้ คอนเสิร์ต Grammy RS2K ว่าแต่ได้รับเชื้อจากเดมี่มาแล้วยัง จะรอดไหมเนี่ย #อาชีพใช้เสียง #ป่วยเป็นพัง #แม่จะรอดไหม @DemiDean ซึ่งงานนี้หลังจากที่ได้โพสต์ไปก็มีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงกันอย่างมากมาย รวมถึงทางด้านทิมพิธา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า oh no get well soon ซึ่งทางด้านลิเดียก็ได้ตอบกลับว่า ขอบคุณค่ะคุณลุง